รักแรกพบสีแดงนะครับ เนาะ ข้างๆเขาบอกว่ามันเป็นสีส้มนะครับแต่สีมันใกล้เคียงกันมากเลยนะฮะสีแดงกับสีส้ม นะครับเนี่ยต้นสูงแล้วนะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับ ต้นสูงมากเลยนะครับ กำลังออกดอกดกเลยนะฮะ ทนแล้งนะครับไม้ประเภทนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะถ่ายสีเหลืองให้ดูนะ นี่สีเหลืองนะครับรักแรกพบเนาะ นี่นะฮะกำลังออกดอก ดกนะครับ เนี่ยนะฮะ สวยงามอยู่นะครับต้นสูงแล้วนะ ทนแดดด้วยนะครับไม่ค่อยตายหรอก นี่นะครับ ดอกสวยงามเลยนะฮะก็เลย ถ่ายทำนะครับ มาฝากทุกๆท่านนะฮะนี่ นะครับ ส่วนต้นนี้เป็นสีชมพูนะครับแต่ต้นยังไม่โตเนาะ นะฮะต้นกำลังโตนะครับเดี๋ยวโตเท่าๆกันเนี่ย มันจะมีสีเหลืองสีชมพูปนกัน นะครับ